ครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับ ช่องอาร์ตนิเคอินะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางนิเคอิภาคบ่ายนะครับ นิเคอิสำหรับขาเจาะต้องขออภัยนะครับ เพราะว่า <laughs> ยังเจาะไม่เข้าเลยนะครับ ตอนที่ผมอัดคลิปนี้ จีนเด้งหั่งเด้งนะครับ แต่นิเคอิเป็นไรไม่ทราบเหมือนกัน <laughs> ต้องขออภัยขาเจาะนะครับ ขาวิ่ง ขาวิ่งเอาตัวฟันผมไปวิ่งลูดยังยังมานะครับ อาทิตย์นี้ขาวิ่งลูดรอดนะครับ ขาเจาะต้องขออภัยนะครับ แต่ก็ยังต้องรันสูตรต่อไปนะครับ โอเคครับ หัง เจาะจีนเจาะเช้านะครับ ขอให้นิบ่ายเจาะด้วยนะครับ นิเคอิ เปิดเช้า สี่หนึ่งหนึ่งห้า นะครับ ปิด สี่สองแปดแปด นะครับ เปิดบ่าย หกเจ็ดสี่หนึ่ง นะครับ เลขเหลือนะครับ เดี๋ยวเลขเหลือก่อน เลขเหลือ ศูนย์สามเก้า นะครับ เลขเหลือ ศูนย์สามเก้า นะครับ ถ้าท่านใด ไม่ชอบสูตรที่ผมจะวางต่อไป เอาลองเอาเลขเหลือไปเล่นก็ได้นะครับ ลองเอาเลขเหลือไปเล่นเนาะ โอเคครับ นิบ่าย ผมดูจากตัวเปิดบ่ายแล้ว ผมได้เด่นสองตัวครับ เด่นสอง สี่ครับ ชอบทั้งคู่นะครับ ชอบทั้งคู่ เดี๋ยวเจาะทั้งคู่นะครับ โอเคครับ สอง แต่ฟันสองนะครับ ฟันสอง เจาะครับ หนึ่ง สอง สาม สอง หก สอง แล้วก็เจ็ด สองครับ เจาะแล้วก็ชุดสี่นะครับ สอง สี่ หก สี่ครับ หลักร้อย หลักร้อยใส่เจ็ดนะครับ หลักร้อยใส่เจ็ด นี้บ่ายชอบ สองเจ็ดเจ็ดสอง นะครับ ลองไปจับคู่เอานะครับ ลองไปจับคู่เอา อาจจะเป็น สองเจ็ดสี่ ก็ได้นะครับ สองเจ็ดสี่ ถ้าไม่เหนือบ่ากว่าแรงเพิ่ม เจ็ดสี่ ไปอีกหนึ่งตัวนะครับ แต่ แต่โดยปกติและสัญญาณ เจ็ดหนึ่ง สัญญาณมาเบิ้ลตองนะครับ โอกาสที่จะเบิ้ลต่อเป็นไปได้นะครับ โอกาสที่จะเบิ้ลต่อเป็นไปได้ ถ้าเบิ้ลก็ติดเบิ้ล สี่ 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 เจ็ด เจ็ด ประมาณนี้นะครับ สี่ สี่ เจ็ด เจ็ด ถ้าไม่เชื่อ ไม่ชอบการวิเคราะห์นี้ไม่เป็นไรครับ เพราะผมเข้าใจ เพราะในเมื่อยังเจาะไม่เข้าอ่ะ คนก็ต้องเออต้องหมด ต้องหมดกำลังใจไปแล้ว แต่ถ้าเช้าใครเล่นเช้าทั้งหมดสามหุ้นนะครับ กำไรนะครับ และยิ่งใครถ้ารูดวิ่งด้วย ต้องขอบอกครับ เด้งมากครับ ผมว่าวันนี้น่าจะมีกำลังใจชื้นขึ้นมาบ้างแล้ว เนาะ น่าจะมีกำลังใจชื้นขึ้นมาบ้างแล้ว ไม่ใช่เมื่อวานอะไรก็เอะอะก็ตายเอะอะก็ตายวันนี้เริ่มมานะครับ หุ้นนอกมาแล้ว สองหุ้นติดคือจีนเช้าห่างเสียงเช้านะครับ เด้งทั้งคู่เลยนะครับ เด้งทั้งคู่ ก็นี่แค่อีบายขอให้เด้งต่อครับ แต่ถ้ามาเลขเหลือ ศูนย์สามเก้า ต้องขออภัยครับ เลขเหลือถ้ามาเลขเหลือ ศูนย์สามเก้า ต้องขออภัย ถ้ามันเปิดพี่น้องโอกาสผมก็ชอบ หนึ่งสองสามสอง ผมก็ชอบนะครับ หนึ่งสองสามสอง ผมก็ชอบ โอเคครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ ท่านใดเพิ่งมากดติดตามอาทิตย์นี้ต้องขออภัยครับสำหรับนิเคอิแต่ท่านใดที่ติดตามตั้งแต่แรกผมว่ากำไรแน่ครับ แต่ถ้าอาทิตย์นี้คงต้องร้องเพลงรอต่อไปสำหรับขาเจาะนะครับ แต่ถ้าสำหรับขาลูดวิ่งมาสี่รอบไปนะครับ ขาลูดขาวิ่งมาสี่รอบไปนะครับ ก็ขอเจาะสักทีนึงนะ <laughs> มันจะได้หายคลายแข็ง มันจะได้หายคลางแคงใจ จะได้เจาะสักที ขอเจาะสักทีนะครับ นี่คืออีที่รัก ที่รักจ๋า <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันทางเสียงบ่ายครับ เพราะว่าจีนคิดไปเรียบร้อยและกำลังรออนุมัตินะครับ ขอให้รวยๆครับ ขอให้รวยๆทุกท่านครับ ด้วยความปรารถนาดีจากช่องอาร์นิเคอีครับ